รัฐบาลจีนนั้นแจ้งปิดน่านฟ้าและก็กำหนดขอบเขตห้ามบินทางตอนเหนือของเกาะไต้หวันด้วยข้ออ้างภารกิจทางอวกาศนะครับการปิดน่านฟ้าดังกล่าวจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบหก เมษายนและก็เขตห้ามบินดูเหมือนจะยังไม่เชื่อมโยงกับการฝึกซ้อมรบทางทหารรอบเกาะไต้หวันที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อวันที่เจ็ดเมื่อวันที่สิบ เมษายนที่ผ่านมานะครับโดยกระทรวงคมนาคมของรัฐบาลไต้หวันระบุนะครับว่าจีนได้กำหนดข้อกำหนด ทางการบินในพื้นที่ที่บรรจบกันของเส้นระหว่างประเทศเนี่ยจำนวนมากเพื่อดำเนินกิจกรรมทางอวกาศเดิมทีเนี่ยครับทางด้านในส่วนของจีนนั้นเนี่ยไปกำหนดกิจกรรมห้ามบินเนี่ยวันที่ สิบหกถึงสิบแปด เมษายนแต่ปรากฏว่าทางด้านกระทรวงคมนาคมเนี่ยของไต้หวันนั้นเนี่ยเขาได้ประทักท้วงไป
ค่ะ
นะว่าถ้าดำเนินการเนี่ยปิดถึงสามวันนั้นเนี่ยจะส่งผลกระทบเนี่ยนะต่อเรื่องของการบินครั้งยิ่งใหญ่ในภูมิภาคนะครับปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยจีนก็เปลี่ยนข้อกำหนดเขตห้ามบินโดยจะมีผลบังคับใช้เนี่ยครับในวันที่ สิบหก เมษายนนะครับโดยใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด นาที ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีตามเวลาท้องถิ่นหรือตามเวลาในประเทศไทยก็คือในวันในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับในวันที่ สิบหก เมษายน ก่อนหน้านี้โฆษกรัฐบาลของญี่ปุ่นก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าญี่ปุ่นเองก็ได้รับแจ้งเกี่ยวกับเขตห้ามบินเป็นเวลา สาม วันเช่นเดียวกันนะครับซึ่งนี่ก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งที่ทางด้านจีนนั้นเนี่ยดำเนินการกับทางด้านไต้หวันนะครับคือประกาศประกาศเขตห้ามบินก็บอกว่าตัวเองนั้นก็จะมีกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับทางด้านอวกาศก็เตือนไม่ให้ เรื่องของสายการบินต่างๆนั้นเข้ามายังในพื้นที่เขตห้ามบินดังกล่าวครับ
นอกจากนี้นะคะมีความเคลื่อนไหวจากทางสหรัฐค่ะเพราะว่าตอนนี้เปิดเผยออกมาว่าตัวแทนอุตสาหกรรมกลาโหมสหรัฐนะคะมีแผนที่จะเดินทางไปเยือนไต้หวันหลายคนจับตาว่าครั้งนี้เดินทางไปเนี่ยเพื่อไปหารือเกี่ยวกับการผลิตผลิตร่วมนะคะเป็นโดรนและกระสุนซึ่งเป็นการเปิดเผยของรูเพิร์ตแฮมมอนด์แชมเบอร์สประธานสภาธุรกิจอเมริกาไต้หวันนะคะซึ่งได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นโดยที่บอกว่าสหรัฐตอนนี้กำลังสำรวจหนทางต่างๆค่ะเพื่อที่จะยกระดับการป้องกันตนเองของไต้หวันด้วยคณะผู้แทนชุดนี้นะคะจะนำโดยสตีเวน รัดเดอร์อดีตผู้บัญชาการกองนาวิกโยธินสหรัฐประจำภาคพื้นแปซิฟิกที่เกษียณอายุไปแล้วนะคะรวมถึงจะเป็นคณะผู้แทนกลุ่มใหญ่ชุดแรกเลยค่ะที่เน้นในด้านอุตสาหกรรมกลาโหมโดยเฉพาะที่เดินทางจากสหรัฐไปเยือนไต้หวันถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบสี่ปีครั้งล่าสุดเนี่ยตอนปี สองพันสิบเก้า นะคะนอกจากนี้นอกเหนือจากการพูดคุยกับคณะผู้แทนจากภาคอุตสาหกรรมกลาโหมของไต้หวันแล้วอะค่ะคณะผู้แทนชุดนี้จะมองไปถึงความเป็นไปได้ในการพบปะกับไช่อิงเหวินประธานาธิบดีของไต้หวันด้วยนะคะซึ่งทางด้านของแฮมมอนด์แชมเบอร์สนะคะบอกว่าไช่อิงเหวินเองเนี่ยก็มุ่งเน้นในการเสริมความเข้มแข็งแก่อุตสาหกรรมกลาโหมไต้หวันเหมือนกันเพราะฉะนั้นการเดินทางไปเยือนครั้งนี้ก็มีเจตนาที่จะส่งเสริมความร่วมมือในด้านอุตสาหกรรมกลาโหมให้กับไต้หวันนะคะส่วนการหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยทางแฮมมอนด์แชมเบอร์สบอกว่า ฝ่ายไต้หวันเองก็มีความสนใจในเรื่องทั้งโดรน ทั้งทางอากาศพื้นผิวใต้ทะเลเช่นเดียวกับกระสุนเหมือนกัน และคณะตัวแทนจากสหรัฐก็จะหาจังหวะในการจัดหาเทคโนโลยีล้ำสมัยและการพัฒนาโดรนร่วมกับบริษัทต่างๆของไต้หวันด้วยด้วยเหตุนี้นี่แหละค่ะบรรดาคู่สัญญาด้านกลาโหมของสหรัฐหลายแห่ง จึงจะส่งพวกผู้เชี่ยวชาญด้านโดรนและไปร่วมคณะในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็คือจะมีทั้งบริษัทคู่สัญญาด้านกลาโหมของสหรัฐราวๆ ยี่สิบห้า แห่ง ที่มีแผนว่าจะส่งตัวแทนไปที่ไต้หวันในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้ ไปพร้อมกับคณะผู้แทนนี้เลยนะคะซึ่งหลายคนก็จับตาว่าการที่เดินทางไปแบบนี้เนี่ยก็คือได้เวลาแล้วหรือเปล่าที่ทางสหรัฐเนี่ยเตรียมที่จะขายของหรือว่าขยายเขตในการทางทำอุตสาหกรรมทั้งโดรนและกระสุนต่างๆร่วมกับไต้หวันนะคะ
ครับ ยังอยู่ที่ไต้หวันครับล่าสุดนั้นโยซีคุนประธานสภานิติบัญญัติของไต้หวันนั้นได้ออกมาแสดงความคิดเห็นตอบโต้ไปยังประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสนะครับที่ออกมาเรียกร้องให้ยุโรปวางตัวเป็นกลางทำตัวเป็นขั้วอำนาจที่สามไม่ตามสหรัฐอเมริกาแล้วก็ไม่ตามจีนจนเกินไปโดยเฉพาะกรณีไต้หวันโดยให้วางตัวอย่างเป็นกลางนั้นเนี่ยครับทางด้านโยซีคุนนั้นได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับบอกว่า เวลานี้เนี่ยนะครับเสรีภาพความเสมอภาคและภราดรภาพกลายเป็นคำขวัญที่ตกยุคไปแล้วหรือไม่อย่างไรเมื่อคำขวัญนี้ถูกใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญแล้วก็ลืมลืมไปเสียบ้างก็ได้อย่างนั้นหรือชาติประชาธิปไตยที่ก้าวหน้าสามารถมองข้ามชีวิตและความตายของประชาชนในประเทศอื่นได้อย่างนั้นสิ นอกจากนั้นเขายังระบุต่อนะครับบอกว่าการกระทำของประธานาธิบดีมาครงเป็นหนึ่งในผู้นำระบอบประชาธิปไตยสากลทำให้ผมรู้สึกสับสนมากนะครับเขามีการเขียนข้อความพร้อมกับได้แชร์บทสัมภาษณ์ของประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะครับที่มีเจตนารมณ์จะปกป้องค่านิยมแห่งเสรีภาพอยู่จริงหรือไม่เป็นการตั้งคำถามกลับไปยังเอ็มมานูเอลมาครงเนี่ยนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยก็คือทางด้านมาครงออกมาเรียกร้องให้ชาติยุโรปนั้นเนี่ยอย่าดิ้นตามสหรัฐอเมริกาแล้วก็อย่า เรียกว่าเดือดร้อนมากเกินไปเหมือนกับจีนในกรณีเรื่องของไต้หวันนั่นเองครับ
ยังอยู่ที่ไต้หวันนะคะ เพราะว่าประเด็นเรื่องของการ เลือกตั้งนะคะ ประธานาธิบดีในช่วงปีหน้าค่ะ ปีนี้เนี่ยทางพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าหรือว่า ดี พี พี นะคะของไช่อิงเหวินเนี่ยก็ได้มีการเสนอชื่อออกมาแล้วนะคะ เสนอชื่อนายวิลเลียมไลชิงเต๋อค่ะ รองประธานาธิบดีไต้หวันเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในครั้งหน้า ก็คือจะเป็นตัวแทนของพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าหรือว่า ดี พี พีโดยที่การที่ประกาศในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการสืบทอดตำแหน่งต่อจากไช่อิงเหวินในการลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในครั้งหน้านะคะ แต่หากว่าพรรค ดี พี พี เนี่ยคว้าชัยเลือกตั้งในครั้งนี้ก็จะทำให้พรรคก้าวขึ้นมาเป็นพรรคแรกที่มีประธานาธิบดีติดต่อกันสองสมัยนับตั้งแต่ที่มีการเลือกตั้งขึ้นมา นอกจากนี้ยังไม่มีรองประธานาธิบดีคนใดนะคะที่ได้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีไต้หวันในยุคประชาธิปไตย ก็คือหลังจากนี้เนี่ยต้องจับตากันต่อว่าในรอบหน้าจะเป็นก๊กมินตั๋งขึ้นมาหรือไม่หรือว่า ดี พี พี จะได้ครองเหมือนเดิมนะคะ
ครับก๊กมินตั๋งนั้นตอนนี้ก็มีเทอรี่กัวนะครับที่เสนอตัวว่าตัวเองนั้นจะลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะฮะถ้าว่าไม่มีใครลงชิงก็อาจจะได้เป็นตัวแทนของทางด้านก๊กมินตั๋งนะครับก็มาชิงกับทางด้านวิลเลียมไหลรอติดตามนะครับสถานการณ์การเลือกตั้งในไต้หวันนั้นเนี่ยจะนำพาไปซึ่งเรื่องของสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างจีนกับไต้หวันด้วยนะครับ
ค่ะ
ไปกันที่เรื่องราวของสหรัฐอเมริกากับเม็กซิโกกันบ้างนะครับก่อนหน้านี้เราเคยเล่าข่าวกันไปแล้วครั้งหนึ่งว่าทางด้านในส่วนของสมาชิกวุฒิสภาบ้างสมาชิกสภาบ้างของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยไม่เคยเสนอเนี่ยว่ากองทัพสหรัฐนั้นควรที่จะเข้าไปปฏิบัติการในเม็กซิโกในการไปปราบปรามผู้ค้ายาเสพติดเนี่ยครับในเม็กซิโกก่อนหน้านี้เนี่ยผู้นำของเม็กซิโกนั้นก็ประกาศนะครับว่าถ้าสหรัฐทำแบบนั้นเท่ากับเป็นการละเมิดเนี่ยนะครับอธิปไตยของเม็กซิโกทางด้านเม็กซิโกนั้นไม่ยอมอย่างแน่นอนล่าสุดมีความเคลื่อนไหวแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสมาชิกพรรครีพับลิกันในสภาคองเกรสสหรัฐส่งเสียงเตือนเนี่ยครับบอกว่าแนวในการที่จะส่งกองกำลังพิเศษไปยังในส่วนของเม็กซิโกนั้นเนี่ยก็ควรดำเนินการนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นแนวคิดจากทางด้านอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่มีความกระตือรือร้นมาโดยตลอดนะครับเกี่ยวกับการส่งกองกำลังพิเศษไปทางใต้ของประเทศแล้วก็ทาง
ค่ะ
Rolling Stone นิตยสารที่มีสำนักงานใหญ่ในสหรัฐอเมริกาก็อ้างแหล่งข่าวนะครับว่า ทางด้านโดนัลด์ทรัมป์เองนั้นเนี่ยครับมีดำเนินการในการที่จะเตรียมแผนสู้รบเพื่อจัดการกับพวกลอบค้ายาเสพติดทางชายแดนที่ติดกับทางด้านเม็กซิโกนั่นเองนะครับแล้วก็บอกว่าเวลานี้เนี่ยในส่วนของสมาชิกสภาคองเกรสอย่างน้อยสองคนก็คือแดนแครนซอร์และก็ไมค์วอชนั้นเนี่ยครับกำลังผลักดันกฎหมายที่จะอนุญาตให้มีการใช้กำลังทหารเล็งเป้าหมายเล่นงานพวกแก๊งค้ายาเสพติดโดยเข้าไปเปลี่ยนเม็กซิโกเนี่ยนะที่บอกว่าปัจจุบันนั้นกลายเป็นรัฐยาเสพติดที่ล้มเหลวในการปราบปรามนะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมานั้นกลุ่มสมาชิกสภาคองเกรสอย่างน้อย ยี่สิบ คนจากรีพับลิกันก็มีการออกมาเสนอนะครับที่จะกำหนดให้บรรดาแก๊งค้ายาเสพติดในเม็กซิโกนั้นเนี่ยเป็นเป็นองค์กรการ ก่อการร้ายต่างประเทศด้วยนะครับซึ่งก็ต้องรอดูนะว่าความเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ยจะถูกตอบโต้จากทางด้านผู้นำเม็กซิโกอีกครั้งหนึ่งหรือไม่เพราะว่าอยู่ๆเนี่ยการที่จะส่งทหารเนี่ยกองกำลังเนี่ยเข้าไปอีกประเทศหนึ่งซึ่งมันทำไม่ได้นะมันเป็นการละเมิดอธิปไตยแม้ว่าพวกเขาจะมีเรื่องของอาชญากรรมมีแก๊งค้ายาเสพติดก็ตามแต่ว่าดูว่าสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยจะทำตามในสิ่งที่บรรดาสมาชิกวุฒิสภาและก็สมาชิกสภาคองเกรสเสนอหรือไม่ครับ
ค่ะ ส่วนโจไบเดนนะคะคุณผู้ชมได้มีกำหนดการเดินทางไปเยือนสาธารณรัฐไอร์แลนด์ค่ะเป็นเวลา สี่ วันนะคะซึ่งเจ้าตัวเองเนี่ยก็บอกว่าเป็นการไปรำลึกความหลังเพราะว่าเป็นทั้ง พื้นเพของตนเองด้วยแล้วก็จะไปรำลึกเกี่ยวกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนด้วยนะคะพอโจไบเดนเดินทางไปถึงที่ไอร์แลนด์ที่ไอร์แลนด์นะคะก็มีทั้งผู้นำค่ะมีนายกรัฐมนตรีลีโอวาเรกานะคะมาให้การต้อนรับโดยที่ไบเดนได้กล่าวเรียกไอร์แลนด์อย่างลึกซึ้งว่าเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณเพราะว่าตัวของโจไบเดนเองเนี่ยก็มีรากเหง้ามาจากชาวไอริชด้วยซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางพอโจไบเดนไปถึงเนี่ยก็ได้ไปพบกับไมเคิลฮิกกินส์ประธานธิบดีของไอร์แลนด์แล้วก็มีการปราศัยในที่ประชุมรัฐสภาของไอร์แลนด์ด้วยนะคะก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านนอกจากนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งสิ่งที่ทางโจไบเดนได้กล่าวว่าสิ่งสำคัญอันดับแรกก็คือการรักษาสันติภาพในไอร์แลนด์เหนือนั่นเองค่ะหลังจากที่ ยี่สิบห้า ปีแห่งข้อตกลงสันติภาพครั้งสำคัญที่ยุติความรุนแรงทางนิกายที่ร้ายแรงกว่า สาม ทศวรรษเหนือการปกครองของอังกฤษนะคะไบเดนก็มีโอกาสไปกล่าวสุนทรพจน์ในวิทยาเขตใหม่ของมหาวิทยาลัยด้วยนั่นเองค่ะซึ่งทางไบเดนเองก็บอกว่ามีความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดสำหรับการลงทุนและการเติบโตที่เสนอในไอร์แลนด์เหนือเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนภายใต้ข้อตกลงสันติภาพกรุงเบลฟาสต์ Good Friday นะคะนอกจากนี้เนี่ยทางไบเดนเองนะคะก็ได้รับการต่อต้านจากกลุ่มการเมืองในไอร์แลนด์เหนือบางส่วนด้วยค่ะที่เชื่อว่าตัวของไบเดนเนี่ยฝักใฝ่อังกฤษแล้วก็ไม่จริงใจที่จะผลักดันเรื่องของการแยกตัวของไอร์แลนด์เหนือออกจากสหราชอาณาจักรจริงๆซึ่งการที่จะออกจากสหภาพยุโรปของอังกฤษนั้นก็สร้างความลำบากให้กับประเทศอื่นๆในสหราชอาณาจักรด้วยนะคะที่ต้องเลือกว่าจะอยู่ฝั่งสหภาพยุโรปต่อไปหรือว่าจะเดินตามอังกฤษซึ่งไม่ว่าจะเลือกทางไหนเนี่ยก็ล้วนแต่สร้างปัญหาให้กับประเทศเล็กๆอย่างไอร์แลนด์เหนือนะคะ
ครับซึ่ง ตอนที่โจไบเดนนั้นเนี่ยครับไปที่ไอร์แลนด์เหนือก็ปรากฏว่ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนั้นเนี่ยเขาก็ออกมากดดันนะครับซึ่งเป็นองค์กรผู้สื่อข่าวไร้พรมแดนออกมากดดันให้สหรัฐนั้นเนี่ยปล่อยตัวจูเลียนอัสซาจนะครับซึ่งพวกเขาเรียกร้องอีกครั้งให้รัฐบาลสหรัฐนั้นปิดคดีและก็ปล่อยตัวผู้ก่อตั้งเว็บไซต์วิกิลีกเนี่ยครับในทันที ซึ่งเป็นวันครบรอบถูกคุมขังอัสซาจเนี่ยคือวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาตรงกับวันที่ประธานาธิบดีโจไบเดนน่ะเดินทางไปเยือนด้วยนะฮะทางการสหรัฐกล่าวหาว่าอาซาดนั้นแอบขโมยแล้วก็เผยแพร่ข้อมูลลับเกี่ยวกับปฏิบัติการทางทหารในอิรักแล้วก็อัฟกานิสถานซึ่งส่งผลกระทบให้เกิดอันตรายต่อชีวิตของผู้ใช้ข้อมูลเนี่ยครับแต่ผู้สนับสนุนอาซาดกลับมองว่าเขาเป็นนักข่าวผู้กล้าหาญที่กล้าเผยแพร่เรื่องอาชญากรรมสงครามศาลยุติธรรมของสหรัฐเนี่ยต้องการฟ้องเขาด้วยข้อหาสายลับซึ่งมีโทษสูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าปีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็การใช้กฎหมายเนี่ยครับก็มีการยื้อกันในการส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปยังสหรัฐ ยืดเยื้อมานานหลายปีแม้ว่ารัฐบาลอังกฤษเนี่ยไฟเขียวสำหรับการส่งตัวไปแต่ว่าในหลักการแต่ว่าอาซาดและก็ผู้สนับสนุนของเขาต้องการใช้ตัวเลือกทางกฎหมายอื่นเพื่อยื่นคัดค้านนะครับจูเลียนอาซาดต้องโทษจำคุกนานสี่ปีแล้วนะครับที่เขายังไม่ได้ถูกตัดสินว่ามีความผิดองค์กรผู้สื่อข่าวไร้พรมแดนรู้สึกห่วงใยต่อความปลอดภัยและก็ความเป็นอยู่ของเขาในเรือนจำโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพนะครับสเตลล่ามอริสอาซาดภรรยาของเขาเนี่ยนะครับเข้าพิธีแต่งงานเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับในเรือนจำเบลมาสก็เพิ่งแสดงความกังวลเกี่ยวกับอาการป่วยของสามีเนื่องจากว่าอาซาดถูกคุมขังภายในห้องนานถึง ยี่สิบ ชั่วโมงต่อวันและการเข้าเยี่ยมก็ทำได้ในขอบเขตที่จำกัดเท่านั้นครับ
ทีนี้สลับมาดูเรื่องของการคาดการณ์เศรษฐกิจโลกปีนี้หน่อยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าทาง ไอ เอ็ม เอฟ ค่ะหรือว่ากองทุนการเงินระหว่างประเทศนะคะออกมาคาดการณ์เกี่ยวกับการเติบโตของเศรษฐกิจโลกว่าตอนนี้เนี่ยการเติบโตของเศรษฐกิจโลกลงอยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะและ สามเปอร์เซ็นต์ ในปี หกเจ็ด ด้วยซึ่งถือว่าลดลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากตัวเลขการคาดการณ์ในเดือนมกราคมปัจจัยที่ทำให้มีการปรับลดตัวเลขการเติบโตมาจากความวิตกกังวลค่ะเกี่ยวกับเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับสูงรวมถึงความตึงเครียดทางการเมืองที่เพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็มีเรื่องเสถียรภาพการเงินที่อยู่นอกเหนือคาดการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดด้วยนะคะแน่นอนว่าผลกระทบจากสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยก็บั่นทอนการเติบโตและการผลักดันให้ราคาผู้บริโภคเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในหลายประเทศตอนนี้เนี่ยอัตราเงินเฟ้อทั่วโลกนะคะชะลอตัวลงเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้จาก เจ็ดจุดแปด ขออภัยค่ะจาก แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมาและคาดว่าจะลดลงเหลือ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าส่วนสหรัฐที่เป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกจะเติบโตอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ค่ะซึ่งสูงกว่าที่คาดการไว้เล็กน้อยโดยเศรษฐกิจสหรัฐยังคงอยู่ในเส้นทางของการฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปจากโควิด สิบเก้า และสงครามด้วยนะคะแต่ว่าเศรษฐกิจในยูโรโซนเนี่ยคาดว่าจะขยายตัว ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้และ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีหน้านำโดยสเปนค่ะที่โต หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้และ สองเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าส่วนเยอรมนีนะคะที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในยูโรโซนเนี่ยก็คาดว่าเศรษฐกิจจะหดตัว ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้รวมถึงสหราชอาณาจักรค่ะที่เป็นประเทศเดียวในกลุ่ม จี เซเว่น นะคะที่คาดว่าเศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยในปี หกหก ส่วนอินเดียเองเนี่ยถูกปรับลดการคาดการณ์การเติบโตลงค่ะจากเดือนมกราคมแต่ก็จะขยายตัวอยู่ที่ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้และ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าส่วนเศรษฐกิจรัสเซียคาดว่าจะเติบโต ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะโดยเพิ่มขึ้นจาก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากการคาดการณ์เมื่อเดือนมกราคมค่ะ
ครับ พาไปที่สหรัฐกันบ้างนะครับกรณีเรื่องของเงินดิจิตอลคุณผู้ชมครับบ้านเราก็ถกเถียงกันอยู่นะฮะแต่ว่าล่าสุดนั้นเนี่ยมีรายงานในเว็บไซต์ของแบงก์ชาติสหรัฐนะครับบอกว่าเวลานี้เนี่ยนะ
ค่ะ
ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะอนุมัติให้ใช้เงินสกุลดิจิตอลที่ออกโดยเฟดหรือว่า ซี บี ดี ซี เนื่องจากเฟดอยู่ในระหว่างการศึกษาผลดีผลเสียรวมทั้งความเสี่ยงในหลายแง่มุมรวมทั้งกำลังมีการทดลองโดยประเด็นหลักเนี่ยที่เฟดมุ่งศึกษาก็คือว่า ซี บี ดี ซี ช่วยให้ระบบการใช้จ่ายเงินภายในประเทศของสหรัฐซึ่งปลอดภัยและมีประสิทธิภาพอยู่แล้วดีขึ้นอย่างไรหรือไม่จำเป็นที่จะต้องใช้หรือไม่ปัจจุบันธนบัตรแบงก์ดอลลาร์เป็นเงินสกุล ชนิดเดียวที่ใช้กันในสหรัฐและ ซี บี ดี ซี ซึ่งออกโดยแบงก์ชาติสหรัฐจะช่วยให้ชาวอเมริกันสามารถใช้จ่ายผ่านระบบ ดิจิตอลได้ซึ่งหากอนุมัติใช้จริงก็ถือเป็นสินทรัพย์ทางดิจิตอลที่ปลอดภัยที่สุดเพราะความปลอดเพราะปลอดความเสี่ยงด้านเครดิตหรือว่าสภาพคล่องซึ่งล่าสุดเฟดเนี่ยได้ออกเอกสารทบทวนและพิจารณาผลดีและผลเสียออกมารวมทั้งเปิดรับฟังความคิดเห็นจากสาธารณชนเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย ในขณะที่มีการรายงานข่าวนะครับว่าแบงก์ชาติสิงคโปร์ได้ประกาศโครงการเกี่ยวกับการใช้สกุลเงินดิจิตอลสำหรับการใช้จ่ายข้ามประเทศโดยในโครงการนี้ใช้ชื่อว่าอูบินอูบินพลัสนะครับซึ่งกำลังอยู่ในการทดลองเพื่อที่จะใช้สกุลเงินดิจิตอลที่ออกโดยแบงก์ชาติหรือว่า ซี บี ดี ซี เพื่อใช้ในระบบแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศรวมถึงใช้ในการจัดการสภาพคล่องและเชื่อมต่อระหว่าง ซี บี ดี ซี และโครงข่ายดิจิตอลอื่นๆภายใต้โครงการดังกล่าวเนี่ยแบงก์ชาติสิงคโปร์จะร่วมมือกับแบงก์ชาติต่างๆรวม สิบเจ็ด แห่งรวมถึงแบงก์ชาติสวิตเซอร์แลนด์และฝรั่งเศสซึ่งจะเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างดอลลาร์สิงคโปร์เงินฟรังก์สวิสแล้วก็เงินยูโรนะครับแต่ว่าฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกานั้นยังจะต้องศึกษาผลดีผลเสียของการใช้เงินสกุลดิจิตอลก่อนครับ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store